สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เรามาเก็บบรรยากาศถนน ในเขตเทศบาลเมืองนะคะ รอบเย็นนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบห้านาทีนะคะ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แล้วเราเก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นรถเข้าออก รอบเย็นวันนี้ช่วงปิดเทอมรถเยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ เยอะตั้งแต่ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะคะ เราก็ถ่าย บรรยากาศให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ถนนเส้นนี้จะออกไปถนนหลักเมืองนะคะ เราจำไม่ได้เลยนะคะว่าชื่อถนนอะไรนะเนี่ย แต่ว่าเป็นถนนข้างหน้าเราเป็น ถนนหลักเมือง ถนนเทศบาลสองนะคะ ออกไปเส้นสองสองหกนะคะ เอฟ ซี นะคะ เส้นนี้นะคะ วิ่งไปบุรีรัมย์นะคะได้นะคะ แล้วก็ออกไปตรงไปก็จะไป อำเภอปราสาทนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้าย เอ้ยเลี้ยวขวาก็จะไปจังหวัดบุรีรัมย์ไป ถนนสองสองหกนะคะ เอฟ ซี เส้นนี้ก็จะวิ่งมาจากสถานีรถไฟนะคะ เป็นถนนเทศบาลนะคะอยู่ข้างตลาดสดนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกไฟแดงนะคะ เข้าตลาดสดนะคะ อันนี้ขาเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู ขาออกเมืองนะคะ เอฟ ซี นะ อันนี้ขาออกนะคะ ออกไปสถานีรถไฟนะคะ ก็ไป ตำบลแกใหญ่นะคะ วิ่งเยอะมากนะคะ ก็เป็นบรรยากาศในถนนเทศบาลนะคะ เมืองสุรินทร์นะคะ รถรอบเย็นติดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศสักแปดนาทีให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ ว่ารถติดขนาดไหนนะคะรอบเย็นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ รถติดมากเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นรถส่วนตัวนะ รถโดยสารก็จะมีวิ่ง ไม่เยอะก็จะมีนครชัยแอร์วิ่งเข้ามานะคะ ติดยาวพูดไปถึงนู่นเลยนะ นี่ฝั่งขาเข้านะคะ ขาออกฝั่งขาออก แยกหน้าก็จะเป็นแยกเทศบาลนะ นี้เรายืนอยู่ ถนน อยู่ข้างตลาดนะคะเพื่อนก็จะเป็นถนนเทศบาลนอกนะคะ เป็นถนนนอก ส่วนใหญ่เขาก็จะวิ่งเส้นนี้นะก็จะ ถึงจะติดแต่ก็ไปได้ตลอดนะคะเส้นนี้นะคะ ออกเส้นสองสองหก ไม่เข้าตัวเมืองนะคะก็จะเข้ารอบนอก สี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวาจะไปถนน สองสองหกนะคะ ลงไปก็จะไป อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีแล้วก็ ออก อำเภอปราสาทนะคะ เลี้ยวขวา ออกสองสองหกไปจังหวัดบุรีรัมย์ได้นะคะ ส่วนมากไปจังหวัดบุรีรัมย์เขาก็จะวิ่งสายลัดนะคะฝั่งสายนี้เส้นสองสองหกเลยนะคะก็จะใกล้กว่านะคะ วิ่งไปเส้นบุรีรัมย์ ออกตรงข้าม ข้างเรือนจำนะคะฝั่งนี้ ก็จะออกเส้นนี้ไปเลยนะ เลี้ยวขวานะรถ สิบล้อที่เลี้ยวขวาไปก็ไปบุรีรัมย์นะคะออกเส้นบุรีรัมย์ ก็จะวิ่งเส้นนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เทศบาลนอกนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็พามาชมบรรยากาศ ถนนในเมืองสุรินทร์นะคะถนนรอบนอกในเมืองสุรินทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะคะ ก็ชมบรรยากาศรถเข้าออก รถ ในถนนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า คลิปนี้ก็คงจะพอมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่จะสัญจรไปในที่ต่างๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเข้ามาชมคลิปเรานะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจ นำทำคลิปใหม่นำเสนอต่อๆไปนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ